ล่องลอยสู่ห้วงนิทราอันเงียบสงบ การเดินทางสะกดจิต เพื่อการนอนหลับลึก ยินดีต้อนรับสู่เซสชั่นการสะกดจิต ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณหลับลึก และกระปรี้กระเปร่า เมื่อเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายและสงบ คุณสามารถปลดปล่อยความกังวล เมื่อเข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย โอบกอดความเงียบสงบของการนอนหลับได้อย่างง่ายดาย ก่อนอื่นให้ทุกคนหาตำแหน่งที่สบายบนเตียง หลับตา แล้วปล่อยให้จิตใจและร่างกายยอมจำนนต่อการเดินทางอันแสนผ่อนคลายที่รออยู่ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผ่อนคลายร่างกาย ให้หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก ปล่อยให้ความตึงเครียดและความเครียดทั้งหมดละลายหายไป จินตนาการถึงคลื่นแห่งความผ่อนคลายที่อบอุ่น และปลอบประโลมทั่วตัวคุณ โดยเริ่มจากส่วนบนของศีรษะ และค่อยๆไหลลงมาตามร่างกายของคุณ รู้สึกว่าหน้าผากของคุณผ่อนคลาย คิ้วของคุณอ่อนลง และค่อยๆผ่อนคลายความตึงบนใบหน้า ปล่อยให้ดวงตาของคุณที่หนักอึ้งกลายเป็นเมฆที่อ่อนนุ่ม ตอนนี้ให้มุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อบนใบหน้าของคุณ คลายความตึงที่แก้ม กราม และริมฝีปากของคุณ ปล่อยให้ลิ้นของคุณวางบนเพดานปากของคุณเบาๆ และสังเกตว่าการกระทำที่เรียบง่ายนี้ทำให้รู้สึกสงบได้อย่างไร ต่อจากนี้ค่อยๆย้ายความสนใจไปที่คอและไหล่ของคุณ ลองจินตนาการถึงสายลมอ่อนๆ ที่พัดผ่านมา คลายปมหรือความตึงเครียด รู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกายที่จมลึกลงไปบนเตียง ขณะที่กล้ามเนื้อของคุณคลายตัวและยืดหยุ่นได้ ปล่อยให้ความอบอุ่น และความสงบ แผ่ซ่านจากแขน ค่อยๆผ่านปลายนิ้วของคุณ มาที่หน้าอก และหน้าท้องของคุณ รู้สึกว่าการหายใจของคุณ ช้าลง ลึกขึ้น เป็นจังหวะมากขึ้น หายใจเข้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ร่างกายของคุณ อยู่ในสภาวะผ่อนคลาย อย่างลึกซึ้งแล้ว ให้มุ่งความสนใจ ไปที่จิตใจของคุณ ลองนึกถึง ภาพสวน ที่เงียบสงบ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งความเงียบสงบ ลองนึกถึงภาพตัวเอง ที่ยืนอยู่ทางเข้าประตู แห่งความเงียบสงบ ในแต่ละก้าวที่คุณเดิน ให้รู้สึกว่า น้ำหนัก ความคิดของคุณ ล่องลอยไป ราวกับว่า มันถูกพัดพาไปด้วยสายลมอ่อนๆ ปล่อยให้ความกังวล หรือสิ่งรบกวนต่างๆสลายหายไปในอากาศ ให้เหลือเพียงความรู้สึกสงบนิ่ง ขณะที่คุณเดินผ่านสวน ให้สังเกตความงามที่อยู่รอบตัวคุณ ทั้งสีสันที่สดใส กลิ่นที่ผ่อนคลาย และเสียงที่นุ่มนวลของธรรมชาติ โอบกอดความสงบ ที่เล็ดลอดออกมาจากดอกไม้ทุกต้น ต้นไม้ทุกต้น และปล่อยให้มันซึมซับ เข้าสู่ตัวตนของคุณ ในสวนอันเงียบสงบแห่งนี้ ตอนนี้ คุณพร้อมที่จะหลับไหลแล้ว ลองนึกถึงภาพตัวเอง นอนบนเตียงนุ่มๆ กลิ่นดอกไม้หอมๆ ผืนดินเบื้องล่าง รู้สึกถึงความไร้น้ำหนัก ของร่างกาย ราวกับว่า คุณกำลังล่องลอยอยู่บนก้อนเมฆ เมื่อคุณจมลึกลงไปบนเตียง แห่งความเงียบสงบนี้ ปล่อยให้จิตใจของคุณ ท่องไปในโลกแห่งความฝัน จินตนาการภาพตัวเอง ในภูมิประเทศอันเงียบสงบ สถานที่ที่มีความปรารถนา และแรงบันดาลใจอันลึกล้ำ สัมผัสกับความสุข ความหวัง และความพอใจ ที่ท่วมท้นในตัวคุณ ในพื้นที่แห่งความสงบแห่งนี้ คุณมีอิสระ ที่จะปล่อยวาง ภาระของวัน และยอมจำนน ต่อพลังแห่งการฟื้นฟูการนอนหลับ ขอให้ร่างกาย และจิตใจของคุณ พบกับความสบายใจ ได้รับการฟื้นฟู และการเยียวยา มีพลัง ในการใช้ชีวิต ในวันพรุ่งนี้ต่อไป สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ